ขึ้นชื่อว่า เรื่องบุญเรื่องกุศล ใครก็อยากได้ ใครก็อยากทำ เมื่อเวลาเราทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ให้เราตั้งจิตอธิษฐานในใจไว้ว่า เราทำบุญในครั้งนี้ เรากำลังทำบุญกับพระพุทธเจ้า กำลังทำบุญกับพระธรรมและพระอริยสงฆ์ กำลังทำบุญกับหมู่สงฆ์ของพระพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบ ให้เราตั้งจิตอธิษฐานไว้อย่างนี้ทุกทุกครั้งที่เรา ทำบุญ เมื่อเราตั้งจิตอธิษฐานไว้อย่างนี้แล้ว เราก็จะได้รับผลบุญผลกุศลนั้น เยอะ อีกอย่างหนึ่ง เวลาที่เราทำบุญ ของที่เราจะถวาย ไม่ว่ามากหรือน้อย มันไม่สำคัญคุณโยม มันสำคัญอยู่ที่ว่าใจของเรา ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจของเรา